สวัสดีค่ะ คลิปหนึ่งนาทีเก่งภาษาสวีเดนกับ Magrood วันนี้เราจะมาเรียนคำว่าจับนะคะ จับอย่างแรกเนี่ยนะคะ เช่นคำว่าจับโปเกมอนนะคะ จับโปเกมอนเขาเรียกว่า fånga fånga นะคะ ถ้าเอาไปเข้าประโยคนะคะ เอาคำว่าโปเกมอนก่อน คนสวีเดนเขาเรียกว่าโปเกมอนโปเกมอนนะคะ เขาจับโปเกมอนเรียกว่า han fångar Pokémon han fångar Pokémon นะคะ แต่ถ้าเป็นการจับกุมตัวอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมคันเละอย่างนี้นะคะ เขาจะใช้คำว่า gripa gripa นะคะ แต่ถ้าเอาไปเข้าประโยคเขาจะบอกว่า polisen griper Kalle polisen griper Kalle นะคะ ก็ fånga fånga ใช้กรณีจับอย่างอื่น เช่นจับโปเกมอนนะคะ แต่ถ้าจับกลุ่มตัวเขาใช้ gripa นะคะ fångar แล้วก็ griper จะเป็นช่องปัจจุบันของคำกริยาสองคำนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ